ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่พี่บี้
ค่ะ
ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราสร้างฐานลูกค้าได้
ค่ะ
ลูกค้าจะเป็นคนบอกต่อๆกันไป
ใช่
แล้วก็บรรดาบล็อกเกอร์อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ก็จะยิ่งมาช่วยมากระหน่ำให้เราเพิ่มมากขึ้น
มาช่วย ใช่ค่ะ
การย้ายที่มา รายได้จากจุดที่เดิม กับจุดตรงนี้แตกต่างไหมฮะ
เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่พี่บี้ทำร้านขายดีลูกค้าติด แล้วเงินฉันหายไปไหน
ใช่
และวันนี้แหละคือประเด็นที่เรามาคุยกันมาคุยตรงนี้นะครับก็คือว่าความที่พี่สร้างความประทับใจให้กับลูกค้า แล้วเราก็รู้สึกว่านั่นคือการเรียกลูกค้าเข้ามา
ใช่
ลูกค้าทุกคนเข้ามาก็มีความคาดหวังเหมือนกันว่าฉันได้ของดี
อร่อย
ราคาประหยัดที่อยู่กินได้
ถูก ใช่
ในขณะที่เราก็ต้องทุ่มเทอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พี่ขวัญฮะแนะนำตัวนิดนึงนะครับ พี่ขวัญเองเนี่ยดำเนินธุรกิจเนี่ยมากี่ปีแล้วฮะ
ยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ยี่สิบเอ็ดปี
ค่ะ
กับสาขานี้กี่ปีครับ
สาขานี้สองปีค่ะแต่เดิมแล้วพี่เปิดอยู่หน้ามหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
อืม
ประชาอุทิศเปิด
การเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงสถานที่ร้านของเราเนี่ยมีผลกับลูกค้าไหมครับ
มากมาย
ตลอดระยะเวลาตรงนั้นไม่มีการเปลี่ยนเลย
ไม่เปลี่ยนเลยอยู่ตรงนั้นมาตลอดเลยตั้งแต่เริ่มต้นนับหนึ่ง
ปัจจุบันตอนนี้เราอยู่ที่
พุทธบูชาสามหกค่ะตรงข้ามหมู่บ้านราชาวดีนะคะ
อืมการย้ายที่มา รายได้จากจุดที่เดิม กับจุดตรงนี้แตกต่างไหมฮะ
เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เราต้องสร้างฐานลูกค้าใหม่ซึ่งลูกค้าเก่ากว่าจะตามมาเจอเราได้ก็ใช้เวลานานหลายเดือน
ทางนู้นเขาก็เหมือนกับสูญเสีย
สูญเสียเขา
ร้านประจำของตัวเอง
ร้านประจำร้านโปรด
สิบกว่าละสิบกว่าปีอะ
สิบกว่าปีที่ผ่านมาใช่
มีทั้งรุ่นพี่รุ่นต่างๆมาเรื่อยๆเป็นการเหมือนกับชื่อนี้จริงๆแล้วเป็นชื่อที่นักศึกษาเป็นคนตั้งให้ด้วยของร้านนี้
รุ่นน้องใช่ ค่ะ เป็นคนตั้งให้ใช่
แต่พอเราย้ายมามันช่วยชื่อเสียงนั้นน่ะมันดึงลูกค้ากลับมาไหม
ดึง ใช้เวลาระยะหนึ่งแล้วแล้วส่วนใหญ่ก็กลับมาคือน้องที่มาเจอที่เป็นศิษย์เก่าเนี่ยพอเจอร้านเราก็เอาร้านเราไปโพสต์ในเพจของมหาลัยว่าเจอร้านในตำนานแล้วอยู่ที่นี่ก็เลยต้องใช้ชื่อเดิมก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่พี่บี้ถ้าเปลี่ยนชื่อร้านถ้าไม่ใช้ชื่อนี้ลูกค้ามาไม่ถูก
ครับ อืม ยังไงก็ตามนะครับผมเชื่อว่าการที่พี่ย้ายมาเนี่ยเริ่มต้นใหม่แต่มันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์
ค่ะ
แต่ branding เราต่างหากอะที่ทุกคนจำได้
จำได้แล้วก็มาตาม
แต่การมาเริ่มต้นตรงนี้แต่ที่สำคัญคือทำเลแถวเนี้ยเขาไม่รู้จักเรา
ค่ะ ใช่
เรากำลังดึงจำนวนคนลูกค้ามาที่นี่
ลูกค้า ค่ะ
ภาระของที่ร้านเรามีอะไรบ้างฮะ
ภาระของที่ร้าน
เฉพาะในร้าน
เฉพาะในร้านก็จะเป็นค่าเช่าอย่างนี้
ค่าเช่าที่
ค่าเช่าที่ค่าพนักงาน
ค่าพนักงาน
แล้วก็เรื่องการดูแล สิ่งต่างๆเนี่ยเวลามันมันชำรุดมันเสื่อมพี่ก็จะซื้อนู่นนี่มาเปลี่ยน
อืม
มาอะไรตลอด
ค่าบำรุงรักษา
ใช่
ตกแต่งค่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ
ค่ะ ใช่
การลงทุนในร้านก็เท่าที่ดูก็ไม่ได้ตกแต่งหรือลงทุนมากๆ
ค่ะไม่มากเท่าที่ทำได้ใช่ใช่
เท่าที่เปิดร้านได้ นะครับ เงินส่วนใหญ่ที่เป็นภาระค่าใช้จ่ายคงที่จึงเป็นลักษณะค่าเช่านะครับเงินเดือนพนักงานมีอยู่สองคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เงินเดือนนี้รวมเงินเดือนพี่ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะพี่สองคนไม่ได้เงินเดือนค่ะ
เจ้าของไม่ได้เงินเดือนนะครับ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วก็มีน้ำใจอย่างสูงสุดนะฮะได้เข้ามาอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ธุรกิจร้านอาหารทั่วๆไปที่เป็นผู้ประกอบการเองปัญหาหนึ่งคือไม่ได้คิดเงินเดือนให้กับตัวเอง
ใช่
สิ่งที่เราทำเมื่อเราทำตรงนี้โอเคอะเงินสดสุดท้ายก็เก็บเข้ากระเป๋าตังค์เรา
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเงินตรงนั้นแหละคือเงินเรา
ค่ะ
แต่สิ่งที่พี่เขาใช้อยู่นะฮะเงินที่เหลือจากแต่ละวันแต่ละวัน นำเงินเหล่านี้ไปซื้อวัตถุดิบมาใหม่
ในวันรุ่งขึ้น
ในวันรุ่งขึ้น
ใช่
เรามีงบประมาณในการซื้อแบบไหนฮะ
งบประมาณในการซื้อ
ซื้อวัตถุดิบมาทำแต่ละวัน
ก็ อย่างวันนี้เราขายได้แล้วสมมติว่าเรามีเงินเหลือสามพันพรุ่งนี้พี่ก็จ่ายตลาดหมดเลย
อืม ก็จ่ายไปเลยสามพัน
สามพันเลยตังค์เหลือไม่ได้ต้องซื้อ
แล้ว ถ้าไม่ถึงสามพันน่ะ
ก็ซื้อเท่าที่มีมีเท่าไหร่ซื้อหมด
วันไหนขายห้าพันได้กำไรห้าพันซื้อ
ก็ซื้ออีกซื้ออย่างอื่นเข้ามาอีก
ก็รวมๆกันแต่ว่ามีเงินแล้วฉันมีวันนี้วันนี้เจ๊มีงานแล้ว
ใช่ ตามอีกต่างเจ๊ซื้อของเพิ่มอ่า
อ่าฉันจะไปช็อปละฉันไปเดินได้เป็นอย่างนั้นเรื่องนี้
แต่เป็นของที่เป็นของในร้าน
มองคร่าวๆนะครับสิ่งที่พี่เขาทำเนี่ยมันเหมือนวงกลมที่ผมให้ดูตรงนี้แล้วกัน โอเค วงกลมนี้คือมีการซื้อ มีเงินเท่าไหร่นะครับซื้อวัตถุดิบมาซื้อแล้วก็ไปเก็บ
ซื้อไปเก็บ
เก็บ ไอ้ที่เก็บเนี่ย อาจจะเป็นเก็บที่พร้อมขายในวันนั้น หรือเก็บที่อาจจะต้องผลิตเก็บแล้วนำไปผลิตผลิตเพื่อเอาไปขายเพื่อได้เป็นเงิน
ค่ะ ค่ะ
และเงินก้อนนี้ได้กำไรมาก็กลับเข้าไปซื้อต่อ
ซื้อต่อ
ในวันถัดไป
ใช่
เงินมันก็วนอยู่ในนี้อะฮะ
ใช่
ตอนที่เราคุยในไลฟ์กันนะครับแล้วก็ตัวของอาหารทั้งหมดผมมี point ในลักษณะนึงแบบว่า ทุกอย่างที่เป็นวัตถุดิบอยู่บนโต๊ะ คือเงินของพี่ทั้งนั้น
คือเงินอืม
หมู
หยิบหมูคิดว่าเป็นเงินหยิบเงิน
หมูขึ้นมาเนี่ยที่หยิบขึ้นมาเงินทั้งนั้น
เงินทั้งนั้น
มันมีข้อหนึ่งที่เป็นการแนะนำวัตถุดิบทั้งหมดที่เราต้องทำมาก่อนที่ต้องทำต่างๆเราทำเป็นมาตรฐานคือต้องมีการชั่งตวงวัด
ช่างตวงวัด
ปริมาณหมูเท่าไหร่ที่เราซื้อมาจะต้องระบุได้ว่าหมูทั้งหมดเหล่านี้สามารถทำหมูตุ๋นได้กี่ชาม
กี่ชาม
โดยที่แต่ละชามมันก็จะมีการชั่งตวงวัดในแต่ละจานที่เกิดขึ้น
ใช่ ที่ผ่านมาพี่ไม่เคยทำ
เราถึงไม่รู้ว่าเงินอ่ะหายไปไหนเงินไม่ได้หายไปไหนครับเงินอ่ะอยู่ในร้านนั่นแหละ อยู่ตามซอกตามมุมอยู่ในวัตถุดิบอยู่ในสต็อกอยู่ในทำนั้นทั้งหมดเหล่านี้
อยู่ในวัตถุดิบ อืม
เรากำลังนำวัสดุวัตถุดิบเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างเป็นเงินเพื่อพร้อมขาย
ค่ะ ใช่
ข้อแรก
ค่ะ
เงินอยู่ที่วัตถุดิบ
เงินอยู่ที่วัตถุดิบ
ไม่ได้อยู่ที่ค่าใช้จ่ายหลักด้วยเพราะค่าใช้จ่ายหลักๆของพี่ไม่ได้อย่างที่ผมคิดมากเท่าไหร่นัก
ไม่มากใช่ใช่ ใช่
ตอนนี้เงินสดที่ได้มา ซื้อเงินที่ได้ซื้อมามาจากขายของเมื่อวาน
ใช่
แล้วก็วนไปเก็บเก็บจริงๆอาจจะเหลืออยู่ด้วยแล้วก็ไปที่ผลิตแล้วก็ไปขายวน
ใช่ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำคือเมื่อขายได้แล้ว พี่ต้องหา เก็บเปอร์เซ็นต์บางส่วนเพื่อจะต้องเก็บเอาไว้ด้วย
อืม
ข้อนี้นะฮะ มันเป็นข้อหนึ่งที่ต้องแยกให้ออกว่า ทำธุรกิจที่เป็นของเราเอง มันต้องแยกกระเป๋าตังค์ด้วย
อืม
เงินของร้าน เงินส่วนตัว
อืม
ตอนนี้เงินของร้านกับเงินส่วนตัวคือกระเป๋าเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วพอเป็นกระเป๋าเดียวกันแบบนี้เราจึงไม่สามารถจะบริหารเงินได้
ใช่
วันนี้จึงต้องบอกว่าเราไม่ใช่แค่เรื่องของแนะนำพี่เรื่องของการบริหารร้านอย่างเดียวคือเราต้องมีการแยกให้ชัดว่าเงินของร้านคือประกอบไปด้วยอะไร
อืม
และเงินส่วนตัวคืออะไรแล้วเอาแยกออกไป แนะนำอยู่เสมอๆว่าเจ้าของร้านควรจะต้องตั้งเงินเดือนเพื่อให้ตัวเองไปใช้จ่าย
อืม
มีเงินเดือนเป็นของตัวเองจะได้รู้ว่าค่าใช้จ่ายคงที่ต่อเดือนของเราคือเท่าไหร่
อืม
มันเลยเป็นประเด็นว่าถ้าอย่างนี้ เอาเป็นป้ายแบบนี้ผมได้รายได้มาเป็นก้อนข้างบนนะฮะ ข้างบนเป็นก้อนข้างบนรายได้หนึ่งก้อนต้องแบ่งออกมาเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายคงที่แล้วก็ส่วนที่เหลือคือกำไร สามก้อนนี้เป็นส่วนสำคัญ รายได้ทั้งก้อนคือสิ่งที่เรามองอยู่ว่าเราทำได้เต็มที่วันหนึ่งขายได้หนึ่งร้อยสามสิบจานหนึ่งร้อยห้าสิบจาน คูณราคาเฉลี่ยเราจะได้รายได้เต็มๆเรารู้ว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าเราเตรียมต้นทุนมาสำหรับขายได้
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบจาน
น่ะ
หรือเราเตรียมวัตถุดิบมาขายได้สามร้อย
สามร้อยชาม
ถ้าเราทำสามร้อยจานเตรียมซื้อมาวัตถุดิบมาหมูผัก เครื่องปรุงทั้งหลายพวกเนี่ยรวมๆกันแล้วสำหรับการทำธุรกิจออกมาแล้ววันนั้นต้องขายได้สามร้อยจานพี่ก็ต้องขายได้สามร้อยจาน
อืม
มันคือต้นทุนของมัน
อืม
นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้ ตัวที่ยังไม่ได้ขายถือว่าเป็นสต็อก สต็อกคือเงิน
ใช่
จำไว้เลยสต็อกคือเงิน
ต๊อกคือเงิน
และเงินก้อนนี้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแต่ซื้อให้มันพอดีกับ ที่เราจะคิดว่าพรุ่งนี้ขายได้เท่าไหร่
อืม
พี่เก็บข้อมูลได้ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ขายได้วันละเฉลี่ยกี่กี่จานวันหยุดเสาร์อาทิตย์ขายได้กี่จานการเตรียมวัตถุดิบจึงจะต้องได้เหมาะสมกับต้นทุนเหล่านั้น
อืม
การบริหารต้นทุนที่ดีคือการคาดการณ์เรื่องของรายได้
อืม
เวลามองแบบนี้เพื่อจะให้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างสต็อกสินค้าสต็อกคือเงินสต็อกยกมาแปลว่าที่มันเหลือจากเมื่อวาน ทั้งหมด บวกที่พี่ซื้อวันนี้อีก สามพัน สมมติ
ค่ะ
แล้วณวันเนี้ยพี่นับอีกทีหนึ่งพี่บอกพี่มีนับแต่เราไม่ได้เก็บแน่นอน
ใช่ใช่
วันนี้ฉันเหลือหมูอีกกี่กิโลฉันเหลืออะไรบ้างเอาตัวนั้นมาหักออก
อืม
เป็นสต็อกยกมาบวกที่ซื้อเข้ามาลบด้วยสต็อกที่เราขาย ที่ที่ยังคงเหลือตอนณวันสิ้นวัน ออกไปเนี่ยคือต้นทุนขายที่แท้จริง
อืม
และไอ้ต้นทุนขายตัวนี้แหละมันจะได้รู้ว่าวันนั้นรายได้เรากับต้นทุนเนี่ยมันมามันในทิศทางเดียวกัน ยิ่งเราทำตัวนี้ได้เราทำบันทึกแบบนี้ได้พี่จะคาดการณ์ได้ว่าจะต้องซื้อประมาณเท่าไหร่ให้สอดคล้องกับรายได้
อือฮึ
ตอบคำถามข้อแรกคือ เงินที่เราได้เข้ามาจะได้รู้ว่าใช้จ่ายให้พอดีกับสิ่งที่จะต้อง เกิดขึ้นในวันถัดๆไป
อือฮึ อือฮึ
อย่าเอาเงินสดเรามาแปลงร่างเป็นสต็อกที่มันมีอายุไข
อืม
มันอาจจะเสีย อาจจะเน่า
อือฮึ
และใช้ไม่ได้
อือฮึ
ของเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อือฮึ
ข้อที่ผมเจอเจออีกอันหนึ่งก็คือเรานำเงิน จากร้าน ไปใช้จ่ายส่วนตัว
ใช้จ่ายส่วนตัว
ข้อนี้นะมันจึงต้องเป็นเรื่องของที่ว่า แยกไปเลย
อือฮึ
เรามีเงินเดือนเท่านี้เราใช้จ่ายเท่านี้
อืม
มันก็เหมือนกับว่าเรากำลังคุยเรื่องบริหารร้านกับบริหารเงินส่วนบุคคล
อืม
เรื่องเงินส่วนบุคคลก็มาหารต่อว่าเรามีความคิดในการบริหารนั้นยังไงบ้าง จึงเกิดเรื่องของทั้งหมดเนี่ยมันกลับมาอยู่แค่ประโยคหรือคำคำเดียวเอง วินัยในการใช้เงิน
อืม ต้องมี
วินัยในการบริหารเงินของเราเอง
อืม
น้ำใจอ่ะมีได้ แต่พี่ก็ต้องรู้ว่า limit ในน้ำใจในแต่ละวันมันเท่าไหร่ วันนี้พี่มีวินัยในตัวเองว่าเออฉันเต็มที่เท่านี้นะ เหมือนกับเราทำอาหารเพื่อนำอาหารไปทำการแจกจ่าย
ค่ะ
ถ้าทำงานแจกจ่ายเราก็รู้แล้วเรามี budget เท่านี้งบประมาณเท่านี้นั่นคือเงินที่เรา
ค่ะ
จัดสรรออกไปแล้ว
ค่ะ
มีมีเป้าหมายว่าอยากให้มีเงินเหลือต่อเดือนประมาณเดือนละกี่บาทฮะของร้าน
สามหมื่น
ถ้าเดือนหนึ่งเนี่ยมีเงินเหลือประมาณ สามหมื่น บาท ผมเอาตัวเลขสมมุตินะครับ
อืม
สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทเป็นตัวเลขของกำไรตัวนี้ ผมเขียนว่าเป็น สามหมื่น บาท ถ้าหาก สามหมื่น บาทเป็นเปอร์เซ็นต์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรสุทธิหลังจากรายได้ลบค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเราเหลือ สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทนี้โดยทั่วไปของร้านอาหารเนี่ย กำไรสุทธิอยู่ประมาณ สิบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ผมเอาสูงสุดให้เลย
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
สามหมื่น บาทเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามหมื่น หารด้วย ศูนย์จุดสาม เดือนหนึ่ง สามหมื่น หารด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นรายได้ต่อเดือนพี่ต้องได้ หนึ่งแสน บาท ทำได้ไหมฮะ
ได้นะ
ได้ใช่ไหม
อืม
ถ้าหนึ่งแสนบาทเนี่ยสมมติหนึ่งแสนบาทผมเอาแบบกำไรสุทธิเป็นตัวตั้งเลยนะว่าย้อนกลับไป
อืม
หนึ่งแสนบาทเอ่อตัวนี้หารสามสิบวันวันหนึ่งก็แค่ สามพัน สามสี่พันเอง
ใช่
ทำได้
ทำได้
ไม่ยาก แต่ตรงตรงเนี้ยหนึ่งแสนถ้าจะลบจริงๆหนึ่งแสนออกมา ลบกับสามหมื่น แปลว่าพี่มีส่วนของต้นทุนกับค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ใน เจ็ดหมื่น บาทค่าใช้จ่ายนี้ก็คงไม่ถึง สามหมื่นแล้วมั้ง
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
เอาลบออกไปสักสามหมื่น พี่จะเหลือประมาณต้นทุนขายอยู่ สี่หมื่น บาท ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็น สี่หมื่น บาทแสดงว่า อาหารต่อจานที่พี่ต้องทำ สี่หมื่น หารด้วย หนึ่งแสน ต้นทุนมันต้องประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้นะ ได้เลย สามหมื่น
อืม
โอเค หนึ่งแสน ที่ตั้งเป้าหมายที่เราได้เงิน สามหมื่น เนี่ย แค่ง่ายๆแค่นี้ถ้าพี่ทำได้แค่นี้นะเดือนถัดๆไปพี่ทำได้เกิน
อืมฮึ
หนึ่งแสน พี่ต้องได้กำไรมากกว่านี้
อืม
โดยเราบริหารต้นทุนนี้ที่มันไม่ให้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสน สิ้นเดือนพี่ได้เท่านี้แน่นอน
อืม
และอยู่ที่สำคัญคือได้แล้วต้องมีวินัยในการทำสิ่งที่เวลาตักเข้ามาสิ่งที่ต้องทำต่อนนี้ไปคือต้อง
มองว่าทุกอย่างเป็นเงิน
เป็นเงินแล้วมาตั้ง ชั่งตวงวัดให้เหมาะสมต่อจาน
ได้ได้
ทำให้มันเป็นมาตรฐานจานเท่ากันฮะ
ได้
อยากใครมาทานกินจริงๆที่เป็นคนอยากจะทานทำพิเศษได้อีกชามนึงแต่อย่าไปใส่ชามนึงที่มันเยอะเกิน
<laughs> อืม เยอะเกิน
เท่ากันแต่ฉันมีพิเศษคือเธอคืนอีกชามนึง
อืม
อันนี้ก็ได้
โอเค
เราจะได้รู้ว่าต้นทุนที่เราทำมันทำได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบจานนะวันนั้นทำไมต้นทุนมันทำได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะ
อืม
อ๋อวันนี้เพื่อนเยอะ
ใช่เพื่อนมา ใส่ให้เพื่อนเยอะ
ก็ได้แต่มันทำให้รายทำให้การการคำนวณเราพลาด
<laughs> เงิน อืม
เกิดขึ้น
ได้ได้ได้
หวังว่าวันนี้พี่ก็เอานำไปใช้
เอาไปใช้
และปรับปรุงขึ้นมานะครับผมก็ดีใจมากๆชอบมากๆที่เป็นสิบแปดมงกุฎระเริงไฟชื่อมันเร้าใจมาก
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ทุกเมนู
เราจะได้รู้ว่าการที่เข้ามาที่ร้านนี้แม้จะขายหมูตุ๋นแต่เราไม่ตุ๋นใคร
ไม่ตุนใครใช่เราให้
ค่ะ ครับ
ให้เยอะให้มากวันนี้ก็ขอบคุณพี่ถ่องแท้กับสิ่งที่น้องบอกว่าหยิบผักอันเนี้ยให้มองว่ามันคือเงิน
อืม
เพราะพี่เป็นคนที่เอ้ยเยอะอยู่ใส่ไปอีกใส่ไปอีกอย่างนี้
อือฮึ
ทุกสิ่งอะไรเยอะเอ้ยยังมีอยู่ใส่ให้เขาไปอีกใส่อะไร ต่อไปนี้พี่จะมองว่ามันคือเงิน
พอพี่ถามคำถามแรกเลยว่าเงินฉันอยู่ไหนเงินอยู่ที่นั่นแหละฮะ
ใช่ เหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบพี่จะทำสิ่งนี้แล้วพี่มั่นใจว่าพี่ต้องได้เงินตามที่น้องบอก ขอบคุณมาก
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์ เพจของเราอีกต่อไปนะครับของทั้งจีโนซิสแล้วก็บางกอกสตอรี่ครับ